แล้วแกจะเลือกยาอะไรอ่ะ อืม อืม แกงชุดเขียวแกจะเลือกยาอะไร มียาอันเดียวนะเอายานี้ หรือฉีดตรงนี้เลยนะ ไม่ได้ โอเค เดี๋ยว เอายา ปั๊บ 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 อ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวไปฉีดให้เพื่อนนะ ว่ามันคือยาอะไร โอ้ไม่เก่งชุดส้มเป็นลม ต้องใช้ยานี้ มันจะใช้ได้ครั้งเดียวแน่ๆ นี่แน่ ใช้ครั้งเดียวจริงๆด้วย ยานี้ฟื้นได้ แต่ แต่ว่า ไม่นะเขาเป็นซัมบี้ โอ้ my god ยากันเสร็จแล้ว ยา ยา ลายต่อไปอยู่ข้างหลังนะ โอเค แค่นั้นแหละ ไม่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  ฉันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ปัง โอ้เจ็บมาก อูเป็นอะไรไม่เพื่อน ไม่ค่อยเป็นอะไร โอเค เย้ อู้จะลุกก็ลุย ถึงก่อนตายไหมเนี่ย ย่า อ่ะเฮือ เอาถึงก็ตาย แต่เราต้องตายด้วย ปัง แตก เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว ไอ้ ฮู้ ฮู้ วิโรด ดีนะที่บอสช่วยเราโอ้ไม่อะ บอสเดี๋ยวผมปกป้องให้ แย่ ลายต่อไปลายต่อไปอยู่ข้างหน้า ไม่เอา อ่า จี นี่ปัดปืน ไม่ ยิงพลาด นี่ ไม่ นี่ รอบอสไปด้วย ยาย เก็บบอส ยา ไม่ต้องการฆ่าบอส ยา อาเฮือ นี่ ทุกคนตายแล้ว เหลือคนเดียว ที่ต้องกิน แล้วกลายเป็นพวก อาเฮือ ชีวิตทั้งสไตล์ ต้องจบตรงนี้ บอส แง่ ก่อนที่โลก เกิด อืม โอ้กระซัมบี้ อาเฮือ อาเฮือแล้วกระบะซัมบี้มันมาแล้ว อาเฮือ ยาดังกายบิดงอ ฉันต้องยากิว ฉันต้องยาฉันต้องการยาฮิว เพื่อรักษา เอาไป เพื่อนยาก เฮ้ย What the เรามาจัดการมนุษย์กัน ไปเลย ข้างล่างมีอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้โห ไปขึ้นก่อน กูว่า จะมีตัวอะไรโผล่มา ไปกินกัน ไปลงไปกัน หัน ท่าเท่มาก อียะ อะเฮือ ยาบอสกลายเป็นซัมบี้ ใคร ใคร ยา อืมกันยังเพื่อนยา มาเลยยาดา อาเฮือโดนขา นี่ นี่อาเฮือ อ้อตาย ไอ้ตายเถอะเราต้องเป็นซัมบี้ ช่วงอะเฮือเราต้องเป็นซัมบี้ตลอดเวลา เรื่องราวนี้ ก่อนเหตุการณ์ซัมบี้โรคระบาดจะมา มันคือจุดเริ่มต้น ของ สงครามโลกดับบี้ ซัมบี้ระบาดบาด